ครับวันนี้เรามาดูผลงาน ที่เราทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เราไปซื้อกิ่งส้มโอมา ตอนนั้นต้นเล็กๆต้นละห้าบาทส้มโอ เราก็เสียบยอด เสียบยอดมะนาวไว้นะครับ ตอนนี้มะนาวออกลูกแล้วนะครับ แต่กิ่งส้มโอ ไม่มีใครมาดูครับ มันก็เลยขึ้นเป็นส้มโอไปหาย นี่ต้นหนึ่งที่เราเสียบยอดเอาไว้ ปลูกไปแล้วเนี่ย เนี่ยดู ที่เอาต้นส้มโอมาทำโคน แล้วเราเสียบยอดขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยรอยควันยังอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเสียบยอดไว้ตรงนี้ ครับ ตอนนี้ส้มมะนาวก็ได้ออกลูกแล้วนะครับ ข้อดีของการเอาต้นส้มโอมาทำต้นพันธุ์ เพราะว่าส้มโอเป็นต้น เป็นราก รากมันจะหากินเก่ง โตเร็วอะไรเงี้ย นี่ครับ มะนาวที่เราปลูก ที่เราเสียบยอดเอาไว้เนี่ย ก็ออกลูกแล้ว แต่มันไม่ค่อยโต เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ดู ไม่ปล่อย ปล่อยมันทิ้งทิ้งไว้ครับ มันเจอหม่อน เจออะไรบังแดด บังอะไรไปหมด นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปซื้อสาร มาทำทุเรียนหน่อยนะครับ มาโฉบสารให้มันออกลูก สองต้นนี้ แต่เมื่อกี้เราเดินดูแล้วประมาณสักเจ็ดแปดต้นนะครับ ที่เราจะโฉบสารได้นะครับ หลักการง่ายๆครับ ซื้อสารมาแล้วก็เอามาฉีดใต้ท้อง ใต้ท้องกิ่งอย่างเงี้ย เราต้องการกิ่งไหนแล้วก็ฉีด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  ฉีดใต้ท้องมัน ดูกิ่งที่พอจะไว้ลูกได้นะครับ อย่าเอาเยอะ ต้นนี้ก็ได้ทั้ง ปีนี้มันออกดอกต้นปี แต่เราไม่เอาไว้ เดี๋ยวเราทำสารปีนี้ ปลายปีนี้ ปีหน้าก็จะออก ออกเร็ว มกรากุมภาก็น่าจะขายได้แล้วเนี่ย ถ้าทำสารตอนเนี้ย พอบางสวนตอนนี้ที่เขาทำสารออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทำสารดูครับ เราจะโฉบสารเอาไว้สักนะฮะ เจ็ดแปดต้น ดูนะครับ ต้นมันก็พอที่จะทำได้แล้วเนี่ย มันแข่งกับยางครับ มันเลยสูง ตอนนี้เราตัดยางไปแล้ว มันก็เลย มันก็เลยได้รับแสงแดดเต็มที่เลยครับตอนนี้ นี่ประมาณสี่ปีเลยมั้ง สูงริ้วเลยครับ เพราะมันแข่งกับยาง เพราะมันแข่งกับยางนะครับ โกโก้เราก็ปลูกไว้ตั้ง หลายร้อยต้น สุดท้ายพอโค่นยาง เหลือโกโก้เราอยู่ประมาณสี่ห้าต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต้นครับ คิดว่าปีนี้โกโก้เรา ปีหน้า โกโก้เราน่าจะติดลูกมั้งแหละ เพราะเข้าสามปีแล้วนี่ น่าจะออกลูกแล้ว ปีที่แล้วมีต้นหนึ่งตรงนี้สาวว่า ต้นนี้ ต้นนี้ละมั้งที่ออกดอก ปี ปีที่แล้วออกดอกมาต้นหนึ่ง ออกดอกมาดอกเดียว น่าจะต้นนี้แหละออกดอก หรือว่าต้นนี้ตายไปแล้วก็ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นต้นนี้แหละ ใช่ต้นนี้แหละ พอโดนแดดเข้ามา พอได้แดดเต็มที่มาสามสี่ห้าสามห้าเดือนมานี่ เขาพุ่งเลยครับ ได้แดดแล้วพุ่งเลย ดู ต้นนี้ก็ยอดหัก ตายไปแล้ว ยอดหักไม่ตาย อยู่ดีก็ยอดแห้งตาย เนี่ย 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 ดูยอดหัก โดนยางหรือเปล่าไม่รู้ พอตัดยอดปุ๊บ พุ่งเลย แล้วเราก็ปลูกพริกไทยเอาไว้กินหน่อยครับ กะว่าจะขุดสักหกหลุม พอดีน้ำมันหมดก่อน ก็เลยได้อยู่สี่หลุมไปก่อน พริกไทยเราเยอะ ยอดอ่อนๆ ยอดกำลังจะ เดิน กับพื้นดิน นี่ก็พริก นี่ก็โกโก้อีกสามต้นครับ ต้นฟักข้าวก็ออกดอกแล้ว ปล่อยมัน นี่ครับต้นแม่มัน พันธุ์ซีลอนนะครับ ดูตอนนี้พริกไทยอ่อนเพียบเลยครับ แทนที่จะขึ้น แทนที่จะขึ้นเสานะครับ มันเลื้อยครับนะ เลื้อยลงดินเต็มไปหมดเลย เราก็มาตัดตรงนี้นะครับ เอาไปชำ ปีนี้ก็เลยให้ขึ้นต้นทุเรียนไว้ จะได้ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยรดน้ำ รดน้ำทุเรียนก็ก็ได้เลย พืชผักสวนครัวแล้วก็เต็มเลยครับ ดูนะครับ กะเพรา ยี่หร่า นี่ครับ พริกไทยเรา พริกไทยอ่อน เต็มไปหมด ต้นไอ้นี่ก็โอ้โห ใหญ่มาก คันนี้มันล้ม ดีปีเราก็มีนะครับ ดีปีก็ปลูกไปปลูกไปโอ้ย ดีปลี ยอดหักเสียบไปก่อน ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เพิ่งจะเอามาลงดินครับ ใส่กระถางไว้ตาย กระถางไม้ล้ม ก็เลยมาลงดิน ให้มันขึ้นใหม่ ไม่เป็นไร มะนาวแป้น ตอนนั้นก็ใส่กระถาง นี่ครับไร่เมล็ด ลูกใหญ่มาก เปรี้ยวดีครับ ซึ่งเราก็ตอนกิ่งไว้หลายกิ่งอยู่ครับ ตอนกิ่งเอาไว้รากออกแล้ว รากเริ่มออก เราเก็บไปกินมาแล้ว ลูกใหญ่ๆ ดูนะครับ ดูลูก นี่ยังไม่แก่นะ ลูกเล็ก ลูกใหญ่ๆเราเก็บไปหมดแล้ว นี่ยังไม่ใหญ่นะ ดู ยังจะเต็มฝ่ามือเลยสองลูก ใหญ่กว่านี้ครับที่เราเก็บไป เหลืออยู่สามลูก สี่ลูกที่เรายังไม่ได้เก็บ ทุเรียนแล้วครับ ปีนี้ที่เราเก็บไปสองต้นนี้ สองต้นนี้ได้หมื่นกว่า ไม่น่าเชื่อ สองต้นนี้ได้หมื่นกว่านะครับ ร้อยกว่ากิโล ร้อยสามสิบกิโล ร้อยสามสิบกว่ากิโล สองต้น อันนี้พวงมณี ยี่สิบปี ปล่อยให้มันขึ้นไว้อย่างเงี้ย แข่งกับยางมันก็เลยสูง ขนุนแล้วก็อยู่ดีก็ขึ้นมาออกลูกไปแล้วสิบลูกเรียงเป็นแถวเลย ลิ้นจี่แล้วครับ ปีนี้ออกลูกให้กิน หน่อยหนึ่ง อยู่กับธรรมชาติครับ มะอึกครับ เอาไว้กิน มะอึก ไว้จิ้มน้ำพริก ไว้ทำน้ำพริก อร่อย เมื่อวานเราก็ ไปซื้อเงาะมา ห้าสิบต้น ต้นละห้าสิบ แล้วแต่บางบางพื้นที่นะครับ แล้วแต่บางต้นบางร้าน บางร้านก็บอกว่า ต้นเล็กนี่เดี๋ยวต้นเป็นร้อยแปดสิบร้อย แต่นี้เราไปฟุกไปเจอร้านนี้ขายถูกครับ ห้าสิบบาท อันนี้ชะนีครับ ขอเพื่อนมาต้นหนึ่ง เพราะสวนเรายังไม่มีปลูกชะนี ก็เลยขอมาปลูกสักต้นหนึ่ง สูงครับ รวมสองเมตร สูงท่วมหัวเลยครับต้นนี้ ลองเอามาปลูกนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้ หกร้อยต้นของเราเหลืออยู่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดต้น หกร้อย เอามาเกินสิบเอ็ดต้น เอาไว้เสริมต้นที่มัน หงอยหรือมันตายนะครับ เงาะเราเดี๋ยวจะปลูกช่วงนี้ครับ ห้าสิบต้นไม่พอครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาอีก เราปลูกคนเดียวทำคนเดียวค่อยๆทำครับ ไม่รีบ